สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิมพ์เพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ได้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ แต่ชุดแต่งของเขานี่คือรอบคันกันเลยทีเดียว ออปชั่นครบเครื่องเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ ปี สองพันสิบหก จบปลายปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถราคาถูกผ่อนสบายแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพี่มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงล่างนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งสามสามเจ็ด นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะในส่วนของล้อคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบหก นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างตัวถังข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ คุณลูกค้ามือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะมาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก สอง จุด ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็สปอยเลอร์นะคะ ด้านหลังมาให้นะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งสองสองเจ็ด นะคะ เป็น Vios นะคะสำหรับคันนี้นะชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะคะ ออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มเลยนะคะ ได้เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ ปี สองพันสิบหก จบปลายปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีเทาดำสวยๆเลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ คุณลูกค้าผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง สี่ บานเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบสีดำนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะกระ ระบบกันลื่นนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะมาพร้อมกับจอทัชสกรีนแอร์อนาล็อกนะคะคุณลูกค้าได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเบาะผ้าสีดำนะคะตัดด้วยลวดลายสวยงามนะคะพื้นที่ภายในกว้างขวางมาพร้อมกับพรมสีเทานะคะคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะออปชั่นของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะมาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะคะได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะพวงมาลัยสามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้นะคะคุณลูกค้าวิทยุนะคะเสียงดังฟังชัดแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ได้ด้วยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะคุณลูกค้าตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้ พื้นที่คือภายในกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆเลยนะคะมาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะคุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารนะคะก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะตัดด้วยได้สีเทาสวยๆแบบนี้นะคะพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะมาพร้อมกับพรมสีดำนะคะแล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะคุณลูกค้านี่บอดี้เดิมๆเลยนะคะมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะออปชั่นคือครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ Vios ตัวเริ่มต้นออปชั่นครบเครื่องแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะมาดูในส่วนของตัวน็อตน็อตเดิมนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆยางเดิมไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพ เมื่อจับจะเป็นสีเทานะคะคุณลูกค้ามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะคุณลูกค้าก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะสามารถบรรจุสินค้าต่างๆนานาได้นะคะมาพร้อมกับถาดรองสินค้าด้วยนะคะอุปกรณ์ของเขาครบเครื่องแน่นอนนะคะมาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะเดิมแท้จากโรงงานถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะคุณลูกค้ามีถาดรองนะคะคุณลูกค้าสามารถรองสินค้าไม่ให้เปื้อนหรือสินค้าไม่เลอะในส่วนของตรงนี้นะริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะยางเดิมไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะตัวน็อตนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะมาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะหนึ่งแปดแปดเจ็ดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถราคาถูกผ่อนสบายแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะเป็น Vios คันนี้ออปชั่นคือครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะคะเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูในส่วนของในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะคุณลูกค้าอ่ะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะ สังเกตเลยนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่นะคะ คุณลูกค้า คานเดิมตรงแท้จากโรงงานเลยนะคะ ตรงคานสังเกตนะคะ จุกยางตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาดอยู่ที่พันห้านะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ซีลต่างๆนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ ปี สองพันสิบหก จดปลายปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยนะคะได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ และพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ